ไอโลมันมาแล้ว งานนี้ คนบ้าเจอคนบ้าเว้ย
มันเข้ามาติดกับแล้วครับ
ว่าไงหมวด
พยานแล้วครับสารวัตร
ฉันกำลังไปรับ
ผมขอแจ้งสิทธิ์นะครับ คุณโรม วิชาวานิช คุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกทนายเข้าร่วมฟังในการสอบสวนครั้งนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบคำถามใดๆแต่หากคุณเลือกที่จะพูดทุกคำพูดของคุณนับต่อจากนี้จะถูกบันทึกและใช้เป็นหลักฐานในการ
ในชั้นศาลได้ ครบแล้วนี่ครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับ หมวด
ปีพ.ศ. 2539 พบศพนางสาวสายทานจ้อยทรัพย์บริเวณทางรถไฟเขตลาดกระบัง คุณรู้จักเธอใช่ไหมครับ
ครับ
คดีนี้ในตอนนั้นเนี่ยถูกสรุปไว้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่เนื่องจากตอนนี้มีพยานออกมายืนยันว่าเธอถูกฆาตกรรม โดยให้การว่า คุณ คือคนที่ลงมือฆ่าสายทานในห้องพักของเธอครับ
ขอปฏิเสธครับ
คลิปเสียงที่ผมจะบอกให้คุณฟังต่อจากนี้เนี่ยเป็นเสียงที่ถูกบันทึกในห้องพักของเธอ ในคืนที่เธอเสียชีวิตครับ เสียงผู้ชายที่คุณได้ยินเมื่อกี้นี้เนี่ยคือเสียงตัวคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าคุณยอมรับใช่ไหมครับ ว่าคุณคือคนที่ฆ่าสายทาน
หมวด ผมยอมรับ ว่าคลิปเสียงนี้เนี่ย มันเป็นเสียงของผมจริงๆ แต่ผมไม่ได้บอกเลยนะ ว่าผมเป็นคนฆ่าสายทาน ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าหมวดอะไปเอาคลิปเสียงนี้มาได้ยังไงอะแล้วมันมาจากคืนที่สายทานเสียชีวิตจริงๆหรือเปล่า หมวดมีอะไรมาพิสูจน์ไหมล่ะ ว่ามันเป็นของจริงอะ ไม่มีใช่ไหม
เอาอย่างนี้นะครับคุณโรม คุณไม่ต้องไปสอบปากคำตามหมายเรียกหรอก
ทำไมอ่ะ คุณคิดว่าผมกลัวพวกมันงั้นเหรอ ถ้ามันอยากท้าทายผม ผมก็จะไป ก็ดี พวกมันจะได้รู้ว่า มันกำลังเล่นผิดคน ส่วนไอ้วินเนี่ยนะ ผมจะฟ้องให้มันจมดินไปเลย แล้วเรื่องการฟ้องคดีเนี่ย ทีมทนายความผมจะเป็นคนจัดการเอง ส่วนพวกคุณน่ะ คอยดูแลพยานหลักฐาน อย่าให้มันมีปัญหาก็พอ ทำได้นะ
ได้สิครับ
หมวดเตรียมตัวไว้เลย หมวดกับทีมงานเรื่องนี้เนี่ย โดนผมฟ้องกลับแน่
พิสูจน์ได้ครับ ทั้งวัน ทั้งเวลาและสถานที่ที่ถูกบันทึกเนี่ย ผมสามารถพิสูจน์ได้ครับ
สายทาน สายทาน มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง มันไปไม่ได้ มึงมาอยู่ที่นี่ได้ไง มึงตายไปแล้วนี่ กูเป็นคนฆ่ามึงเองกับมือ
คือเพื่อนฉันเอง
เพื่อนมึงงั้นเหรอ อ๋อ นี่กูฆ่าคนผิดมาตลอดเลยสินะ
การสอบสวนจบลงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณนะครับที่พูดความจริง แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ต้อง พูดย้ำอีกทีว่าคำพูดของคุณในห้องนี้จะถูกใช้เป็นหลักฐาน โอเคไหมครับคุณโรม หลักฐานเนี่ย พอไหมครับ
มึงจะยังไง มึงอยากจบเรื่องนี้ได้เท่าไหร่ ฮะ มึงจะเอายังไง มึงอยากได้จบเรื่องเนี้ย มึงอยากได้เท่าไหร่ ฮะ ฮะ พวกมึงอยากได้เท่าไหร่ มึงอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูบอกให้ปล่อยไง
คุณถูกจับข้อหาคดีฆาตกรรมนางสาวจินตนาวันมีสุขปี 2539 ชัดไหม
พวกมึงระวังตัวให้กันนะ พวกมึงทั้งหมดอะไม่ยอมแน่